สวัสดีครับ ท่านผู้ชม อยู่กับผมนะช้างคนรักรถครับ นี่ยังอยู่กับ รถเกี่ยว ข้าวโพดนะฮะ เกษตรพัฒนาเจ้าช้างไวไฟนะครับ นี่จัดให้ชม จัดช้างให้ชมสองเชือกฮะ นานๆจะมีทีครับ นานๆจะได้ ออกถ่ายคลิป ตัวนี้ใช้เครื่อง Hino JO8C นะฮะ 260 แรงม้าเทอร์โบนะครับ <laughs> เข้าไปใกล้ไม่ได้เลยตัว ตีแกนข้าวโพดมาใส่อะ ต้องระวังครับบางทีเม็ดมันหลงออกมาดีดแต่ตาเราได้ <coughs> ความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญครับในการทำงานทุกประเภท ต้องรักษาความปลอดภัยให้ตัวเองด้วย เดี๋ยวเขาจะว่าเรา ซุ่มซ่าม ทำงานกับเครื่องจักรใหญ่ต้องเผื่อระยะความห่างด้วยนะ เกี่ยวข้าวโพดนี่ลีลาจะเยอะกว่าเกี่ยวข้าวนะฮะ ลีลาเยอะมาก นี่ใช้เป็นหัวบิดนะครับ ข้าวโพดก็ฝักใหญ่น่าดู ไหลดีด้วย ก็เป็นอาชีพที่รายได้ดีนะฮะ ก็มันต่างกันครับเรื่องรายได้ ถามว่าต่างกันไหม มันก็ไม่ต่างนะรถทุกประเภท อยู่ที่ว่ามันเป็น งานคนละอย่างครับ รถเกี่ยวนี่ก็ทำเงินวันนึงก็ 2-3 คันนี่ก็ได้เกือบวันละแสนนะฮะ การซ่อมบำรุง บางคนอาจจะคิดว่าซ่อมเยอะบำรุงเยอะก็ใช่ฮะมันรถเดินกินครับรถไม่ได้ยืนกินฮะ แต่มันก็คุ้มครับปีนึงหาเงินได้หลายล้านครับ เกี่ยวกับโพดนี่ก็550 600ฮะแล้วแต่พื้นที่ครับ ความยากง่าย เกี่ยวข้าวนี่ก็450 500 600มีฮะ ราคาจะต่ำกว่าทางภาคอีสาน100 200ครับ แต่ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ฮะ หักลบน้ำมันค่าคนขับ ก็ไร่ละ ถ้าไม่40 บาทก็50 บาทนะฮะ แล้วแต่คุยกันตกลงกันนะครับ เท่าแก่กับลูกน้อง คนขับก็รายได้ดีฮะ วันหนึงเกี่ยวได้หลายไร่ก็ทำเงินได้เยอะนะฮะ10 ไร่นี่ก็ได้แล้ววันละ500 400 500สบายๆครับ วันหนึ่งเกือบพันนะฮะเฉพาะค่าขับ หรือบางวันอาจจะเป็นพันนะฮะขับเก่งๆคล่องๆงานเดินฮะ ถ้าแก่ ได้งานเยอะคนขับก็ได้เงินเยอะครับ คิดเอาง่ายๆเลย ไม่ต้องไปคิดว่า รถเกี่ยวอยู่ยาก ถ้าอยู่ยากก็คือ เถ้าแก่เราต้องพิจารณาให้ดูให้ดีนะฮะ ถ้าคุณไม่มั่นคงต่อลูกค้านะคุณสามารถปลิวได้เลยนะครับ เป็นวงการที่ใจเย็นนะฮะวงการรถเกี่ยว คุณต้องใจหนักแน่นนะ งานยากมีฮะงานง่ายก็มีครับไม่ใช่ว่ามียากเสมอไป ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะ ก็ คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีฮะ